คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ช่วงนี้โปรโมชั่นให้ ลูกค้า
ไปนอน
อ่ะดู อืม
พาลูกลงก่อนแม่
ถือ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 ไว้ถือไว้
ช่วงนั้นมีแต่ต่ำ แต่ตาต่ำ
แต่จ่ายผิดจ่ายถูกแล้วข่อยก็งงแล้วข่อยเสียหลาย
นักเลย
เสียคืนให้บ่นะได้มาเต็ม
สูง
หน้าตัก
อิหยัง
เอ้าหัวแตก
สูงซื่อๆติ
สี่ห้าหก
หาร้อย
ฮะ
สามร้อย
หัวแตก
สี่หก
กันไปก่อน
เมาไปเบิดแล้วนะนี่ จง
มาไปเบิดเท่าไหร่
จงมาเฮีย
จะข้าง อืม
นี่อย่างไรนี่คือมันเฮ็ดลงลงสิ
บ่ เทียแต่มันจะเก่านี่มันสิลงกัน
เนี่ยว่ะ
เออนี่นะใส่ตำเบิดนี่สิใส่ตำเบิด
เออ บ่ยทำจังได๋ต้นเป็นต้นเด้งเป็นเด้งเจ้าสิไปต้นอีหยังเนี่ย
เอาตัวไปทิ้งต่ำวะ
เอามาบ่ติดสันว่าของ
เออบ่เต็งก็เปิด
ของ
สี่หกเลยตัวนี้
เออ
นั่นเพิ่นไปย้ายของเพิ่น ย้ายของเพิ่นไปที่เท่าใด
เออ ง่ายไปพี่ถือเบิดอะค่ะ
อืม
เอาใส่นี่มัน
เอา สี่ห้าหก
เห็นบอกบอกว่ายังสิไปทางใด
นั่น มาถือคือเอา
นี่
เอาสี่บ่ได้เขย่า
ตองสี่
แบ่งพันบ่เห็นวะเอามาแลกวันนี้มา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 
เอาแต่โปรโมชั่น
มาแลกมาแลกวันนี้มาแลกบ่มีโปรโมชั่นหรอกเสียหลาย
แดงเลย
อืม
บาท
เอาไปแดก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามาเงินมาสิเด็ เอาที่ปากกินสิเขา
มามา มามาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สักวันจังสิให้
ไม่อยากคือวันโปรโมชั่น
บอบอบอเสียหลายอยู่มามามาเร็วเร็ว
บ่ได้เอาสิเต็งเลย
บ่แลกก็แล้วไป
เอามาอย่าง ยังเฮ็ดได้ปิวนะ
เอาเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง อืม
อีอังมันมาแต่ไหน
ออกตองสี่
คนกันหมูเสียเงิน มึงสี่สี่บ่ป่ะ
ตองสี่
อืม เพิ่นสิไปจังใดเพิ่นสิสี่สี่ไปไส อืม
หนึ่ง
อืม
สาม
อืม
กระโดดยาวสามหา สาม
ต่ำ สองต่ำ
ได้ป่ะ โอ้ยยัง
เนี่ยต่ำมาแล้ว
ตายแล้ววิ่งมันไปกันมา
สี่ห้าหก
เอา ห้าสาม
อืม
อืม
หาหกถือเซย
กินบานเลย กินบานเลย กิน กิน เดี๋ยวตัวนี้ อืมลงหลายหลาย
เอาหาสามสี่เต็งนี่
ห้าสามเลยห้าสองโอ
โอ้หาสอง้
ยใหญ่เห็นไหม
เจราจากับมวนเนาะ
เอาหนึ่ง สามใบเนาะ หนึ่ง
ตามหมอตามหมอจะบ่ต้อง
สอง
เสียเงินหลายจะก็สิได้
สาม
เดี๋ยวนี้มันหาย
สามใบ หนึ่งใบ สองใบสามใบไป เอาเอาลงเยอะได้เยอะมามาแรกมีมีโปรโมชั่นกัน
เอามา
น่าสำหรับโปรโมชั่นนะก่อนโมเลยใหญ่ หนึ่งสอง สามสี่ห้า สิบสิบเอ็ดไป เอาเบิ้ง
ขาแข็งบ่ได้
เอี่ยว
เอาดู
เบิ่งหมองนั่นนี่
เร็ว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 
โอ้
เจ้ายังขาดทุนอยู่เยอะอยู่
โอ้
ได้ขึ้นมาหาพันหนึ่ง
ที่ได้สิไปได้คือ อ่ะนี่
สี่
นี่ไง
โอ้มันอยากโอ้
มาเร็วเร็ว
อยากโอ้
ไปย่างยังไม่เถอะสิบหานาทีเองครับ
นี่อยากแปดนาที
หอดเด็กสามก็พอละ
อืม
เบิ้งไปกับซ้ำนี่ก็พอแล้ว
โอเคโอเค
ลองเลย
มา หกสูง หกห้า
ลงในไลน์เจ๊มันยังไง เจ๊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 ซอยเจ๊ไป
หกห้าสาม มาแล้วเดี๋ยวสักขึ้นมา
ไป เต็งซีไปใช่
อีหยังนี่
ตำเต็งตำ
ตาม
เท่าไรเต็งตำนำหกร้อย
สี่ร้อย
นับเอาเด้อของผู้ใดจำเอาเด้อเพิ่นเพิ่นจับไปเพิ่นบ่
นี่ของ นี่
หกร้อยเออ
นับเด้อน่ะ
หกร้อย
ตี
หกร้อย
หกสูง เต็งหาซะ อ้าว เต็งหา
อืม เปิดบัตร
เป็นเอาไว้ สิไปใส่สิไปใส่
หกสี่
อืม
หกสี่สอง กินหาสูงกิน
นี่หาสัก
หกหากิน กิน กิน กินกิน
อะไร
กิน
ได้ยินมาเดือ
เอา
หนึ่งพันดวน
เอาเอาหกสูงไป
อ่าเขาจับเต็มที่ข่อยสี่ร้อย
เจ๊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 เต็งสี่เจ๊
เต็งสี่วะ
เต็งสี่นะ
เจ๊
แปดร้อย
เจ๊เจ๊หน่อยสิ
อ่าให้เล่นได้ให้ เดี๋ยวว่าถึง
เด็กแน่
เดี๋ยวแบบ เอาดู หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ แรกวะ
อ๋อน้องหลอดไป
อืม
แรกก็จะพาแรกเลยเลย
มีความเด็ดได้สติ
อ่ะแดดสองร้อย สองพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปให้ไปเลย
โอ้
โอ้ขอได้ได้ด้วย
บ่เจ้าเบิดสิทธิ์แล้วเจ้าจะมาโฮเฮโฮเฮเบิดสิทธิ์บ่ให้นะโม
เออ
อยากได้ลงเอารถลงได้หลายรถเจ๊ เอาแบ่งพันน่ะลงรถบ่ต้องแลก
มือมือไง ม่วงเลย เต่งยังมึง
จักแต่ว่าเต็งสี่ ถ้า
บ่หัน
สี่
ลองสี่ยัง
ออกหกสี่สอง
สี่หกสองเนาะ
เออหกสี่สอง
อืม ต้นรถแบ่งพันน่ะพันยังไงรถอยากได้ขึ้น
สาม
ลงลงหลายได้หลายได้หลาย
เอามาเด็กไง
บ่ต้องแลกลงรถได้หลาย มาคันจะได้ก็เท่านั้น แบ่งห้าร้อยสองใบนะ เอาวะ อืม ไป
อ่ะเดียวหาร
อืม
เดียวหาร หารเดียว
ได้บ่
อืม
ห้าร้อย ยังจะผมเข้ามาไหวซ้ำ
จับขึ้นมาเท่าไหร่นะ
เอาเลย
ห้าร้อย ป๊าดจับขึ้นมา
โอ้มันสูงในห้องเราเบิดแล้วค่ะ
จับขึ้นมาเต็งไฮโลดโปรโมชั่นพิเศษ
ไปใส่สิไปใส่จะสิไปใส่
สีไปใสสีไปใสห้องเราเบิด
สิไปไซหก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 เอียวสิไปไซ
จะสิไปใส่
ห้องเราเบิด
กระถือแค่นี้ละนี่หกสูงนี่ กินละนี่
สิไปใส่
สิไปไซก็ได้ซ้ำนั่นแหละ
แปดร้อยหนึ่ง แปดร้อยก็พันหนึ่งสองพันแปด
เดี๋ยวเท่าไหร่ แปดร้อยนะหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวพันหนึ่ง พันแปด
พันแปด
พันแปด นี่พันหนึ่งไปแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะไปจบ
โอ้แต่ว่าดัง
รู้เรื่องเกียร
โทรศัพท์
เอาเบิ้ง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  งัดตัวใดมาดีวะ อ๋อ
ฮะ
แม่นบ่ห้องผู้ดังก่อน
หนึ่งสองสาม
โทรศัพท์ผู้ดัง
สี่ห้าหกเจ็ด
ดังบ่
โทรศัพท์
แปดเก้าสิบไป
เบิ่ง
โทรศัพท์โทรศัพท์
อืมนี่อยู่หลังหน้าโทรทัศน์
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกไป
เอาสิเดี๋ยว
อ๋อ เอาอยู่ห้องเขาไป
ให้สามเปิดสุดท้ายไป สามเปิดสุดท้ายพอเดี๋ยวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันไหม อืม แต่ยูทูบน่ะจะมือกับว่าได้หรอก
บ่ได้แล้วสิเสียตน
เออก็ลงลงเอาเลยนะให้ให้สามเปิดสุดท้ายได้เสียก็คือว่าสามสามเปิดจบ แค่นั้นแหละ เปิดแรก
กี่ดังกี่ดัง กี่ดังดังดัง
อืม
อยากได้จื้อความเด้อ
หกสาม
ท่วงเอาเลยเจ้าค่ะเจ้าถือ
อืมดื้ออยู่
เพิ่นในยากแล้วเพิ่นบ่เพิ่นบ่อันนี้
แล้วก็มาใครเอา
เด้
เอาเด้อ อีหยัง
เออ
คันคันบ่ท่วงก็คือจบเลย
อันนี้เอาไปอีหยัง คุณมาเถอะเลย
สี่ต่ำต่ำเอียว
เวลาเราเปิด อ่ะเปิด
เปิด อี ตุ้ม
สามสี่ห้า
มันสีเยอะ กินเบิด
ถือแค่นี้แหละหา
สามหาไปถึง
ตามหาอันนี้ก็ถือ
ปาทิโต
ไปนะแต่ไม่พอก่อน มึงลูกบอกห้า
อืม เอาห้าสูง
ห้าสูง
อันนี้ใช่ห้าใบ
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
อืม
อันนั้นเท่าไหร่นะ
หาไป
ยักไป
ห้าใบ
สองเป็นหา
ห้าใบ ห้ายี่ห้าไป
โอ้ อยู่จังหวะ
อะไรอยู่คนเดียวแล้ว
เนี่ยคือไม่ได้ก็
อย่าไปได้นางค่ะ อืม
คือมาเรียงเดี๋ยววะเอา
เลย
เปิดสอง
อ่ะ
ไป
อืม
ไปทะลุไปทะลุ
แบ่งนะ ดมแม่เบิ้งหัวสุดท้าย
ทะลุเลย
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
เปิดที่สอง
เดี๋ยวที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม
อืม
ไม่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหา
ลงเยอะๆลงเยอะๆได้เยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ลงเยอะได้เยอะ
อืมสี่ อืม
หกศูนย์ ห้าศูนย์อ่ะ
อ่ะเปิด
แต่จะได้เคยไปเทะเต็กต่ำว่าเต็กสูง
อืมอ่ะเปิด อันนี้ยาก
ไปไหนยากนั่นเออเสีย
สูง
ห้าห้าสี่
อืม มันสามมั้ง จะหาสี่
หนาไหมเพื่อน
มาเดียวนี่อ้าวกูเลยได้หาสี่เนาะ
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งพันไป อันนี้เบิ้ลเบิ้ลหาเนาะ
สี่
โทษนะคะ
จากร้อยสี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่
อืมร้อย
สี่ร้อยเท่าไหร่นะ
น้องฝ่ายร้อย
พัน
แม่มา
ย้อนไปเบิดที่แบ่งไว้ที่หาร้อย
พันพันหา
ของเพิ่นเพิ่นมาหาของเพิ่นหาร้อยหนึ่งสอง
ของเราหาร้อยของเราพันหนึ่ง
หัวเลยเจ้าจะบ่ได้
สาม อ่าไป
หัวเขาจับขึ้นมาเนาะ
มันขาด
เท่าไหร่
ขาดทุนได้
พันหนึ่ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้กำไรร้อยเดียวพอ
โอเค
ตาขยาว
ตาขยอ
ถล่มถล่ม
เอาเปิดสุดท้ายนะ
จะเอาตัวนี้ก็ได้
เปิดสุดท้าย
ใช่ไหมคะ
อืม
สิบเอ็ดจงมาสิบเอ็ดจงมา
ได้แล้วสิมา
สิบเอ็ดจงมา
มันออกยัง
งัดสิบเอ็ดตาย
หาหาซีเนาะ เดี๋ยวนี้
อืม อืม
เอาลงให้ไรตอนนี้รับบ่อันเอา เปิดนี่ มักขั้นใดก็ลงเอา
จะสิจ่ายพอหรือว่าพอ
เปิดสุดท้าย
ดับว่าสิจ่ายพอบ่
มีใจอยู่แล้วเหรอ เอาง่ายๆว่า นี่ตดขั้นหนึ่งเสีย ให้ขั้นละพัน
อืม
จบไอ้หกสูงกับเอวเนี่ยขั้นละสามพันเลย
เอานางเก่งไหม เราสิจ่ายตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
ย่านแต่ว่ากาลงเหรอวะ
อย่าง เอี่ยวซื่อ
อืม ต้องมืดเมื่อแล้วนะ เออ เออจงมายังเปิดเปิดสุดท้ายละเปิดสุดท้ายละ
ๆเปิดบ่
บ่นะขอสิเปิดเปิดโลด
จังหวะพี่เห็นอยู่แม่ใส่ โอ้ยเอาตัวนี้มานี่ก่อนมัน่ได้หน่อย
นี สิรุ่นน้ำอะไรกันเลย
ตัดมันสิได้หลายนี่เอาไปปะมันเอิญเนาะเลย สู้หน่อยเลย
เดี๋ยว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  กักตัวอะไรวะ
เอามา
นั่นข่อยสิกักเพิ่นไปเอาไปลงซ้ำอืมบ่เอาหรอกนะเอาเปิด
โดนน้ำหนา
ว่าสิกักสามสองให้กี้เอา
ได้แล้วสี่สาม
เปิด
นี่
นั่นสามสองโอ้ยบ่น่าเลย มาหันนี่ ตายตาย
โอ้ยเหี่ยวเด้อ
ข่อยว่าสิกักอยู่เจ้าบัดไปหยิบมักขึ้นมาลงหยังวะ
โอ้ถือแกมองเดียววะโลดหมากหลายนี่
โอ้
เดี๋ยวจะผักมันสามพันหาพัน
หาผัก
ว่าสิเฮ็ดเส้นยายเจอยู่ มาหยิบมาลงเสยวะ
แต่บอกว่าได้ยังมันบอกได้จะตามบอก
ตามก็ได้โอ้ตามเลย
อืมเท่านี้
นี่เดี๋ยวตามสาม
สามตามแล้วนี่
อืมเขาบอกกูเอา
ห้าร้อยบ่
เจาะเจาะเดี๋ยวเอากำไปหาร้อย
ห้า ห้าสามห้า
โอ้กูตามหาแล้ว
จ่ายตัวเจ้า
บ่บ่ได้เอา
ก็กูเดาไปจ้ะ
สอง ตามอ่ะ
อืม
ไปโอ้ยข่อยว่าสิกักให้เจ๊จับอยู่ ฮัลโหลพอดีแล้วน่ะสามสามสอง
พระเจ้าที่ตาหนึ่งเป็นอย่างผิด
บ่ หรือสิเอาแถมอีกตาหนึ่งบ่
เอาอีกด้านหนึงก็ได้
หนึ่งสองสาม
ตาหนึ่งแรงสุดกว่าจ้ะ
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่
งาน
สี่ห้าห้าสิบอ่ะ
โอ้ยได้ลูกกินหมูกระทะอันนี้
โอ้ไปหาพัน
โอ้ เอาแถมแถมตาสุดท้าย
อันทุ่มเท่าไรก็ต่ำ
ข่อยว่า
ฮะ
กำห้าร้อย
หาอะไรก็ได้พันหนึ่งนะ
บอกพี่พี่ถูกถึงจังแม่นบ่
โอ้ยพันหนึ่งผมบ่จัก
ไม่ได้เลย มาห้าร้อย
โอ้ยข่อยว่าสิกล้าไข่เจ๊จับอยู่เอาไปลงเสยวะเอาเบิ้ง
หาร้อยเอา
โอ้
พันหนึ่งได้เลยเนาะ
ก็ว่าพันหนึ่งเพราะว่าเราอยากมาใส่สูงผมก็อยากไปหันต่อ
บ่
ลงเท่าไหร่
พันหนึ่งเลย
ตามมันดี
เอา
ลงพันหนึ่งก็จ่ายสองพันหมดแล้ว
นะครับเอา
เราอยากมาใส่สูงผมเอาไปใส่สองสาม
เอาพันเนาะ
สามจังทุนแม่นบ่
บ่
บ่แล้วกันเต็งซื้อกันเลย
ต่ำอยู่ต่อเดียว
โอ้
เต็งพันหนึ่งก็ได้สองพัน
ตายกันเลย
เอาเอาตาสุดท้ายแล้ว
ไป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 
ลงในลายลงในลายเออข้ามาพัดไปรูดแล้วมักอีหลีตานี่
ว่าถึง
บ่บ่มีตัวนะคันตานี่คือจบได้เสียกันหมด
เออ
เอา
จัดหนักประการ
เอาไหม
เออเอาจับไปรูด
อืม
ตาสุดท้ายแล้วเปิดสุดท้ายแล้วให้โปรโมชั่นทำนั่นแหละ
หกสูง
อืม ตาที่โตออกมาสี่หาหกบ่ต่ำกว่าสองหมื่นพุ่นเด้นี่
อีอย่างนี้นะ
อย่ามาเตรียม
หกสูงติ
หกสูง
แล้วกันมา
เอาหกสามเนี่ยอ่ะ
มาบ่ต่ำกว่าสามหมื่นพุ่นเด้น่ะ
ห้าร้อย อันนี้เต็งสี่ติ
เอาวะวัดดวงรถตา
เต็งสี่ห้าสาม
เฮ็ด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 
กูก็มากเลยคือกัน
เอา
มาเอาออกนี้เนี่ย
เตรียมใจ
เตรียมใจไหน
จะนับแล้วบ่ฮะ
มันสิออกสิบเอ็ดออกเบิ้ลด้วยตานี่
เอาสุดๆแต่เจ้า
มาทำไม
ห้าสี่
ห้าห้าสี่
พันหนึ่งเนี่ยเน็ตค่ะ หาพันอีกนะ
ห้าห้าสี่
เอาเต็งสี่เท่าไหร่ล่ะ
เอากินนะ
เอ็นสี่พันห้า
เต็งสูง
หืม
เอ็นสี่พันห้าสามพันทั้ง
เต็งสี่พันห้า
นี่
ทุน
โอ
ก็ถืออีกว่า
้
โอ้ย
อันนี้ใบเดียว อันนี้พันหนึ่ง
หนึ่งอ่า
โอ
หาพัน
้
เป็นเลยหาพัน
โอ้ไปมาเพิ่นได้ตัวนี้
โอ้
เอา ได้ก็เอาไป เดี๋ยว
หามเอ้ย
หาพันเนาะ
มันก็ไปจับถือคือมองมันไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึง สองพัน หนึ่งสอง สอง
สามจ่ายหมื่นหนึ่งเลย
สาม
อืม
สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบไป
เศร้า จะเดี๋ยวเนาะ
ไป
พอจบ บ่เหลือไปกันเลย
เจ้าแห่ฟ้าหามเอาใจเข้าไป
เหลือแต่แบงค์ร้อยยัดใส่กระเป๋า
ไปไปเซ
เอา
เมืองกัน
เว่นไปซื้อขนม
โอ้ย
หนึ่งสองเอาสามพัน
ไปหัดฝีมือมาใหม่ก่อน
มาได้บัตรมาได้บัตรถ่าย
ค่อย เออไปก่อนไป